นะครับ สร้างให้นักเรียนของเรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ที่จะเป็นวัยเรียนนะครับ ร่างกายแข็งแรงอยู่เสมอทั้งร่างกายและจิตใจ นะครับ ขอบคุณผู้นำชุมชนนะครับ พี่โตการค้านะครับ แล้วก็ทุกภาคส่วนนะครับที่ มีส่วนร่วมนะครับ ที่ทำให้กิจกรรมการแข่งขันกีฬาสีของโรงเรียนไทยราชคีรีในวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ก็ขอให้มีร่างกายสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง นะครับ แล้วก็เป็นคนดี ของคุณพ่อคุณแม่นะครับ เป็นคนดีนะครับของคุณครูทุกคนนะครับ ก็ขอชื่นชมนักเรียนทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณคุณครูทุกท่านนะครับ ที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมกีฬาวันนี้ นะครับ ก็บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับ ขอให้คนทุกท่านมีความสุขความเจริญ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ นะครับ ขอปิดการแข่งขันกีฬาสีภายใน
ศีรษะถ่ายรูปเลยค่ะศีรษะถ่ายหน้ามาหน่อยลูก
ของโรงเรียนไทยราชคีรีประจำปีการศึกษา
หนึ่งสองสาม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณบัดนี้ครับ
ครับขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้อำนวยการวิชัยเพชรหมอกครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสองเป็นอย่างสูงครับ ทั้งหมดแถวตรง กลับหลัง หัน ครับเชิญผู้เชิญ ธงนะครับประจำจุด ยังอยู่ในท่าตรงนะครับ ตัวแทนผู้ เชิญธงชาติลงครับ สองคน เคารพธงชาติ ทั้งหมด ตรง ครับเชิญธงชาติและธงสีลงได้เลยครับ ธงชาติลงให้สุดเลยครับ ถวายความเคารพ แด่องค์พระมหากษัตริย์ ทั้งหมด ตรง ครับขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาตากเขตสองรวมทั้งท่านผู้บริหารนะครับท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนรวมถึงนะครับท่านตัวแทนชุมชนนะครับท่านผู้นำท้องที่ท้องถิ่นเป็นอย่างสูงสำหรับการการแข่งขันกีฬาสีในครั้งนี้นะครับก็คงจะ ปิดนะครับรุล่วง